สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอยเนาะ ฮานอยสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ที่แรกว่าจะอัดของแอดก่อนนะคะ อัดของแอดก่อนเนาะ แอดกลัวแอดง่วงนอนนะคะ เพลียวันนี้นะคะ ทุกคนเนาะ เมื่อแนวทางนางมาพอดีก็เลยรีบทำเลยนะคะ ก็เลยได้แนวทางพอดีเลยเนาะทุกคนเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ โอ้ย ผู้ใดสิหมานเนาะ ชะละสี่ ชะละสี่ บัดนี้ <laughs> ผู้ใดสิหมานสิเฮงเนาะจ้ะ เอ้ย ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยเนาะ มีลาวพัฒนาได้บาดนี้ โอ้ย ผู้ใดสิรอดปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ เราต้องใช้มืออันนี้นะคะ <laughs> กวาดเงินเข้าค่ะ กวาดเงินเข้า รู้สึกว่าใช้มืออันนี้แล้วปังนะคะ ทุกคน โอ้ย สามตัวแตกสนั่นพันพืช โอ้ย เม็ดเดียวก็แตกเนาะ เข้าดีจังเลยนะคะ จึ้งมากเลยทุกคนนะคะ ดีใจด้วยนะคะ กับ FC ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ โอ้ เจาะเข้าไม่บรรยะบรรยังเลยนะคะ ทุกคนนะคะ 901 นะคะ 901 นะคะ ได้โต๊ดกันไปนะคะ ได้โต๊ดปกตินะคะ ใส่มืออันนี้แล้ว ว้าย มือกวาดเงินแล้วคือคักแท้วะ เลิศมากเลยนะคะ นี่เข้าเน้นๆเลยนะคะ 91 นะคะ 1 กับ 6 กับ 9 นะคะ ปัญหาโลกแตกนะคะ ทุกคน 6 กับ 9 ปัญหาโลกแตกต้องกลับหัวเด้อ 60 นะคะ 60 90 นะคะ 41 นะคะ 641 โอ้ย เลขแปลงกับเข้าบาดนี่ วิลิสมาลาสแมนแตนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ VIP นะคะ 614 นะคะ มันออก 641 เนาะ 901 ได้คู่โต๊ดกันไปนะคะ ได้คู่โต๊ด 4554 นะคะ นอยกิจนะคะ พัฒนานะคะ พัฒนาเข้า 4140 นะคะ พัฒนาก็เหมาเลยนะคะ ทุกคนเนาะ VIP นะคะ 41 นะคะ VIP 41 โอ้ จัวเขาคู่อัน 23 นะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ทุกคนเนาะ อันนอยกิจนะคะ เอาหลักร้อยไปกินนะคะ แต่เราไม่มี 08 นะคะ เราไม่มี 08 เนาะทุกคนเนาะ มี 801 นะคะ มี 801 พรุ่งนี้อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันนะคะ ขอโชคเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เทวาอารักษ์เนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็ โอ้ วันนี้แอดไอ้นี่เฉยๆนะคะ วันพระนะคะ เปลี่ยนแค่ดอกไม้ธูปเทียนน้ำเฉยๆนะคะ ไม่ได้จุดขอโชคนะคะ ไม่ได้จุดขอโชค กะขอพร้อม FC นะคะ กะขอพร้อม FC วันจันทร์เลยนะคะ ทุกคนเนาะ บ่เป็นหยังดอก ให้เพิ่นพักเพิ่นผ่อนแหน่ค่ะ ให้เพิ่นอันรวบรวมพลังก่อนอะค่ะ รวบรวมพลังเนาะทุกคนเนาะ ให้อันเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นรวบรวมพลังก่อนเนาะ โอ้ย แอดว่ามื้ออื่นมันสิออกเลขรัฐบาลไทยนี่แหล้ว 36 39 เนาะ มักหลายค่ะ เอานี่มาดูนะคะ วันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 จับได้เบิ้ลได้หามนะคะ ทุกคน เป็นตาไปออกลาวพัฒนาบ่ <laughs> เป็นตาไปแค่แล่นลาวพัฒนาไหมนะคะ ฮานอยสูตรรวมนะคะ ฮานอยสูตรรวมของแอดวันที่ 18 นะคะ มือพิฆาตนะคะ มือเฮา มือเฮา โอ้ย ตั้งแต่ใส่มืออันอัดคลิปนี่คือปังแท้วะ ห่วย มือเรียกเงินนะคะ มือเรียกทรัพย์ <laughs> มือเรียกทรัพย์แอดนะนี่เนาะ นะ ต้องโซ่สักหน่อยนะคะ ทุกคน มือเรียกทรัพย์ ฮานอยรวมนะคะ ทุกคน ของวันที่ 18 นะคะ 1 2 3 นะคะ 11 นะคะ จับได้เบิ้ลได้หามเลยนะคะ อย่างแรกมาก่อนเลยนะคะ 11 10 19 16 นะคะ 21 20 29 26 นะคะ 31 30 39 36 นะคะ ทุกคนนะคะ 60 90 ที่แรกว่าจะเอา 23 นะคะ แอดว่าแอดจะเอา 23 นะคะ ขึ้นเป็นไอ้นี่นะคะ ขึ้นเป็นเม็ดเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเด่น จังได๋มือจังไปเขียน 90 60 โอ้ แอดเลยว่า โอ้ สุหรือเจ้าที่เพิ่นสุกมือบ่ จะเขียน 23 นะคะ โอ้ คนละไอ้นี่เลยนะคะ 23 กับ 90 นะคะ จะเขียน 23 จริงเลย แอดตั้งใจจะเขียน 23 นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเด่นใช่ไหม ยังไงไปเอา 90 60 ขึ้นเป็นเม็ดเดียว โอ้ย แอดว่า โอ้ย เจ้าที่สุกมือคักๆ ว่าซั่น แอดก็เลยได้เขียนแล้วก็เลยไม่แก้นะคะ <laughs> ก็เลยมาบอก FC เอานะคะ ไม่ได้แก้นะคะ ทุกคนเด้อ ลองเบิ่งเด้อ จะลองเบิ่ง บ่ฮู้เจ้าที่สุกมือบ่ว่าซั่น มโนไปเองนะคะ 130 นะคะ 2964 เนาะ 123 121 130 101 นะคะ 1923 921 903 901 ค่ะทุกคน 801 นี่เลขธูปลาวนะคะ อันนี้ก็เลขธูปรัฐบาลไทยเนาะ 904 นะคะ 604 นะคะ แล้วก็กลับหัวเอาด้วยเด้อ เอา 6 ใส่นำเนี่ยค่ะ เอา 6 ใส่นำเนี่ย แอดลืม 914 614 นะคะ 974 614 674 เนาะ นอยกิจให้ไปที่ 89 นอยพิเศษ 34 นอยปกติ 19 นอย VIP 23 นอยกาชาด 78 นะคะ นอยสามัคคีนะคะ 01 นอยพัฒนา 67 นะคะ 567 นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ 567 กันเบิ้ลกันหามนะคะ ไม่รู้จะมายังไงนะคะ แต่แอดก็ให้กันเบิ้ลกันหามเนาะทุกคนเนาะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ มาดูของหลานนะคะ โอ้ย ศูนย์นะคะ มีทุกศูนย์นะคะ เข้าเน้นๆ เลย น่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายเนาะ 590 บ่มีค่ะ นางมี 49 มี 490 มี 490 มา 590 นะคะ บื้อ เฮ็ดบาปอีสอยคักว่าซั่นติ นางเจาะเข้านะคะ 50 นะคะ 50 07 นะคะ 07 ก็ถือว่า ห่วย เดินดีอยู่ได้ 470 นะคะ 470 ถือว่าเดินดีเลยนะคะทุกคน 470 นะคะ แต่ว่าหน่อยหน่อยก็นี่ไม่ได้นะคะ แต่สายวินนะคะ สายวินนี่ได้เกือบทุกรอบเลยนะคะ สำหรับสายวินเนาะ นี่ตามนี้เลยนะคะ สามตัวไม่แตกนะคะ มี 640 นะคะ มา 641 นะคะ โอ้ย เฮ็ดบาปนางคักเนาะจ้ะเนาะ 404 41 นะคะ ของหลานก็แตกตามนี้นะคะ ตัวสายรูดนะคะ สายรูดนะคะ สายรูดปังปุริเย่เลยนะคะ สายรูดเนาะ อ่ะ มันจะตามตูดอีกไหมนะคะ 32 นี่รู้สึกว่าจะตามตูดเนาะ นางให้ 703 หรือเปล่า ถ้าแอดจำไม่ผิดนะ โอ้ มันออกตามตูดตัวเจาะหมดเลยนี่ เหมือนมันออกตามตูดตัวเจาะอยู่นะ แอดก็ไม่ได้ย้อนหลังไปดู อ่ะ มาดูตัวนี้นะคะ มันจะไปลาวพัฒนาไหมทุกคนว่า สวยเนาะ <laughs> สวยจ้ะ เอามาดูนะคะ 7 เม็ดเดียวค่ะทุกคน 7 เม็ดเดียวนะคะ นางให้ 7 เม็ดเดียว 147 นะคะ 14 นางเพิ่งมา มันจะออกอีกอยู่บ่ 14 เนาะ 147 นะคะ 47 40 71 70 นะคะ ตัวเจาะตัวเน้นอยู่ที่ 47 นะคะ แล้วก็ 41 นะคะ 147 416 นะคะ 4713 703 นะคะ ตัววิน 706 93 41 นะคะทุกคน 73 นะคะ 73 มีตัวไหนซ้ำกันไหมเนาะ 73 76 40 43 นะคะทุกคน 739 763 407 นะคะ แล้วก็ 430 นะคะ สายวินนี่แอดว่าเป็นตะคืออยู่ในสายวินเนาะ สายวิน นี่นะคะทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ ตัวเจาะตัวเน้นอยู่ที่ 7 นะคะ 73 739 นะคะ 76 763 นะคะ เลขบ้านพอดีเลยนะคะ 46 460 นะคะ 13 130 นะคะทุกคน 10 107 แล้วก็ 16 169 นะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูค่ะ เป็นตะคือบอ เป็นตะหนีบอ แต่ว่าตัววินนี่สวยๆ นะคะ 36 39 นี่แล้ว นี่แล้ว อุ้ย สวยเด้ หวยบ่แม่น 7 มันสิไปลาวพัฒนาอีหลีบ่เฮ้ย อาจารย์ปัญญาแฮ่งฟัน 7 อยู่เด้ ลาวแฮ่งฟัน 7 อยู่เนาะ อิหยังก็ซ่างแล้วมันมี 36 39 ข่อยนำมีในวินนะคะ <laughs> ตัวอื่นไม่สนนะคะ เราสนวินนะคะ วินนางนี่น่าจับตามองนะคะ เข้าดีแตกดีนะคะ อ้าว พิจารณากันดูเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ช่วงนี้มาไวค่ะ ช่วงนี้ช่วงไหนถ้าแนวทางนางมาไวนะคะ แอดก็อัดใส่คลิปแอดเลยนะคะ ทุกคนจะอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ โอ้ย มันละกีกาดบ่อันนี้เนาะ แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่นางมาช้านะคะ แอดก็จะขออนุญาตอัดของแอดก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ไม่ได้แนวทางกันแน่นอนนะคะ <laughs> แอดสิหลับก่อนนะคะ แล้วก็จะช้าเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า